สวัสดีค่ะ มาจ้ะแม่ติ๋วพามาทำน้ำแข็งให้ดูนะคะ อันนี้น้ำแข็งแม่ติ๋วไว้ทำให้กินเองนะคะ เออเราทำกินเองสะอาดเนาะ อันนี้ก็คือถ้วยน้ำจิ้มแม่ติ๋วตอนที่แม่ติ๋วขายอาหารตามสั่งนะคะ แม่ติ๋วก็จะเอาพริกน้ำปลาหรือน้ำจิ้มหรือน้ำจิ้มอะไรที่ใส่ในนี้น้ำจิ้มสุกี้นะใส่แล้วก็มันจะมีเครื่องปั๊มยางลงเนาะ ปิดฝานะคะ นี่ค่ะ มานะคะ แล้วเราก็จะบีบออกอย่างนี้เลยนะคะออกง่ายๆค่ะนะคะ ออกง่ายมากนี่ค่ะ <laughs> ก้อนน้ำแข็งแม่ติ๋วเราก็ใส่ถุงไว้นะคะ อันนี้ก็เอามาทำอีกได้นะคะ แต่เราต้องเทน้ำเทน้ำใส่ตัวนี้ก่อนนะคะนี่ใส่ตัวนี้ก่อน แล้วเราก็บีบออกก้อนน้ำแข็งค่ะก็จะเท่ากับถ้วย ถ้วยน้ำจิ้มเราเลยนะคะ <laughs> ทำวันหนึ่งทำวันหนึ่งก็ ก็ได้ก็ได้สามเที่ยวนะคะตอนกลางคืนไม่ลุกมาบีบนะ <laughs> เป็นไงแม่ติ๋ว คนขี้เกียจอยู่บ้านเนาะก็อย่างนี้แหละ อ่าวันนี้สีม่วงนะคะ วันเสาร์สีม่วง แม่ติ๋วก็ทำให้ดูนะคะ ทำคลิปให้ดู มีอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรนะเขาบอกคอนเทนต์รอบตัวเนาะ อันนี้ก็มีประโยชน์นะคะทำเองได้นะคะ อืมเห็นไหมออกยากเนาะนี่ก็มีอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่นี่ก็แม่ติ๋วทำไปนี่นะคะ ก็จะเอามาใส่เนาะ เนี่ยก็ก็ทำสองอันค่ะ นี่ก็หม้อหุงข้าวใหญ่นะคะเป็นซึ้งนึ่งนะเอามาใช้ใช้ประโยชน์ได้อีกค่ะ เออหม้อหุงข้าวที่แม่ติ๋วหม้ออุ่นทิพย์นะ เขามีซึ้งนึ่งด้วยเนาะเออ เราก็เอามานึ่งเออเอามาทำอันนี้ ใส่มันจะได้พอดีนะคะ เนี่ยเห็นไหม แล้วเราก็จัดตัวนี้ก็จัดใส่อีกนะคะจัดใส่เลย นะคะ อยู่กัน ไม่กี่คนค่ะมันก็พอกินนะถ้าซื้อนี่เช้าเย็นนี่ยี่สิบบาทนะเช้าสิบบาทเย็นยี่สิบนะก็ตกเดือนหนึ่งก็หกร้อยเนาะ เราไปเสียค่าไฟสีค่าไฟเดือนหนึ่งบ้านแม่ติ๋วก็ แต่ก่อนสามสี่พันนะแต่เดี๋ยวนี้ก็พันกว่าบาท นะคะเนี่ยออกได้ อืม อันไหนแตกแล้วก็มีมีเยอะค่ะถ้วยน้ำจิ้มแม่ติ๋วมีเยอะ หยุดขายแล้วไงเราก็ต้อง เราก็ต้องหาอะไรทำ <laughs> เล่นๆลูกก็กลัวแม่ติ๋วเหงานะคะ อืมก็ให้แม่ทำเล่นๆไป นะคะ อย่างกับกาแฟนี่แต่ก่อนก็ซื้อกาแฟ ไอ้นั่นให้แม่กินนะเดี๋ยวนี้เอาเอา แม่บอกแกอยากกินโอเลี้ยงด้วยเอากาแฟ กาแฟโบราณมา แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ที่ชงมาให้แม่นะคะ แล้วลูกก็ทำนี่ไงที่ชงให้แม่นะคะเออแม่ก็ทำ เล่นๆไปเออได้กินด้วย เล่นๆด้วย แต่ลูกสาวแม่ติ๋วไม่กินกาแฟนะ มีแม่ติ๋วกับลูกเขย แม่ติ๋วก็ทำทำเผื่อลูกเขยด้วย เพราะลูกเขยก็เหมือนลูกเราเนาะ ก็เหมือนลูกเราคนนึง จ้ะ ลูกเขยแม่ติ๋วคนยโสธรนะคะ อำเภอเมืองนะคะบ้านหนองเรือแม่ติ๋วก็เคยไปนะไปเที่ยวหลายเที่ยวละ ไปบ้านแม่ดองเนาะ แม่ดองเขาก็ดี แล้วก็ไปไปมาเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ แต่พ่อดองแม่ติ๋วก็เสียแล้วนะแม่ดองก็เป็นสาวเหมือนแม่ติ๋วนะ <laughs> แต่แต่ของแม่ติ๋วเป็นสาวก่อนนะคะแม่ดองเพิ่งเป็นสาวเมื่อสองสามปีนี่ค่ะ นะคะ พ่อดองแกก็เสียเนาะ ปู่น้องพาว เนี่ย เอาแม่ติ๋วยาวแล้วแม่ติ๋วขอปิดคลิปนะคะเนาะเดี๋ยวทำคลิปสั้นให้ดูนะคะบ๊ายบายค่ะ